โอ้เย่ เอาเรื่องป้องไปครับผมนะมือนี้เขาจะมาทำการสุ่ม skin ปืน เอ็ม พี ห้า ว้าวนะฮะเดี๋ยวมันซื้อว่าอย่างไร skin อาวุธระดับตำนานอินอินทมินมัตสาเจ้าวารีโอ้คือซื้อยาวเถอะครับนะ เอ็ม พี ห้า ตรงนี้ครับบวกอัตรามาสองครับบวกเจาะเกาะมาหนึ่งแต่ว่าลด magazine ลงไปแค่หนึ่งเท่านั้นครับถือว่าว้าวงาม นะฮะผมว่าถือใจควายหลายคือปากครับนี่นะเบิ้งดีๆโคตรงามไปหรอกมาเขาจะมาซุมก่อนจะรับชมนะฮะกดไลค์ให้ผมคนละแปดสิบแปดโบกนะครับ นะผู้ใดกดไลค์ขอให้สุ่มได้ครั้งเดียวได้ขอให้มีดวงดีโชคมันร่ำรวย สวยหล่อกันทุกคน เนี่ย ให้มากดไลค์ให้ลุงตัวเข้าฟันซุมือ มา อันพิเศษผมเห็นหลายเทื่อแล้ววงล้อแบบวงล้อมหัศจรรย์นะเออ อันพิเศษนะบ่ได้มีประโยชน์เลยคำว่าพิเศษนะกูว่า พิเศษกับธรรมดาไม่ต่างกันนะเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูเอาเพชรผมมีอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยสิบสาม นะอันนี้จดไว้เด้อจดไว้บวกลบทอยกันนะเดี๋ยวผมหมุนก่อนหนึ่งครั้งเดี๋ยวผมผมจัดพิเศษแล้วเขาเปิดหัวพิเศษให้เบิ้ง มึงมึงพิเศษนะสูนะสูมึงพิเศษ เอฟ ซี กับบูซ่าแซ่แปดสิบแปดรอบนะขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เราพานสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะสูมึงพิเศษมึงมันสิพิเศษกูพิเศษแม่มึงอย่าง ห้าสิบเพชรนะเมื่อกี้ได้ได้ได้อย่างกองไฟ เจ้าบึงยี่สิบเจ้าบึงยี่สิบเออ สวย นั่นน่ะเว้ย ซ้ำเก่าซ้ำเก่า ซ้ำเก่า เอาสิบข้างเนี่ยลองสิบข้างมาเดี๋ยว เอาบ่ได้ปิดแอนิเมชันเออเอ๊ะกองไฟอีกแล้ว เออกองไฟอีกแล้ว เนี่ยมาเลยกลัวแล้ว เหมือนมึงเหมือนมึงบักอะเนี่ยได้กองปืนมาอยู่ เนี่ยเหมือนมึงมักอะมึงมักกองไฟอะ เนี่ยเหมือนมึงมักอะกองไฟไปเผาพ่อมึงตัวเนาะบักฮานี่สวย ปอบ เออเหมือนเหมือนมึงมักกองไฟอะสวย ว่าอะไรอย่าง ปิดแอนิเมชันแล้วกันนะรอบนี้เราจะปิดแอนิเมชันเออมา กดหัวใจไว้ข่อยหลายๆไม่หรอกมา รัวๆหัวใจข่อยนะครับมาเอาสิบครั้งไปแม่ กระเป๋าสองอัน สวย เอาพิเศษสักหน่อยตอดพิเศษให้สักหน่อยนะเอาพิเศษเว้ยพิเศษเท่าไหร่กูเลยจะกล่องไฟ แหน่พิเศษอีกนะเอาพิเศษอีกนะเออพิเศษสักหน่อยสิพูดอ่ะ พิเศษกล่องไฟ พิเศษ นาฬิกาพิเศษกองไฟพิเศษนาฬิกาเว้ย ป่านนั้นกูยังซูมอยู่หรอพิเศษ ไปสวย จัดไป สิบครั้งเบาๆสิบครั้งอีกเบาๆจัดไปอีกสิบครั้งอ่ะเบาๆจัดอีกสิบไปว้าวเก้าสิบเก้าเพชรว้าว เออเอาอีกสิบครั้งมาเบาๆหมดแล้ว เอาอีกสิบไปว้าว ตอนนี้ผมก็ได้ซุดมาแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะซุดนะครับได้ซุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว้าวเมียมึงเอ้ยวะตอนนี้เหลือปีนปืนนะครับเหลือปืนนะ ได้ซุดมาแล้วนะเดี๋ยวรับของจากบาทก่อนพี่น้องเฮ้ยผมได้ skin รถเลยเว้ย skin รถมีแล้วไหม อ่ะพิเศษจัดไปพี่น้อง เนี่ย เนี่ยเว้ยเก้าสิบเก้าเพชรยังไงกัน เนี่ย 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 นั่นนะป่านนั้นกูยังกดอยู่ พิเศษเอาอันนี้สิบเทือได้สิบหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบบ่ได้ สิบ ได้ปะวะ เฮียแม่ง โอ้ย นัว มึงก็บอกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอย่างเอ้ยเกม ก็เกินไปมั้งมันก็เกินไป เนี่ย มันเกินไป มันเกินไป มันจะเกินไปแล้วนะ จี เอ็ม นะ เนี่ยนะแปดสิบแปดครั้งแล้วกูกดสิบเทือมาลอยเทือแล้วนี่ เนี่ยเก้าสิบเก้าเพชรกับพอได้อยู่เนี่ย สวยเนี่ยแม่มึงเอ้ยมาออกอย่างไรวะเอามา อือ สวยสวย กดพิเศษวะด้วยอย่ารอกูนะสูพิเศษกูจัดมาแล้ว กันย้อนพิเศษนี่ละมันเกียร์ <laughs> อย่ามาตัวกันอย่ามาตัวกันพิเศษอีหยังได้แต่กองไฟเหรอเจ้าก็ได้นี่เป็นไหนหมอ เฮ้ย เบิดเท่าไหร่ละบาท เอาละ ตอนนี้พี่เหมิดเพชรเท่าไหร่นะเดี๋ยวออกกันมันสิรีเฟซปะสองแปดหกหกเขาต้องรีเกมไปปะ สองแปดหกหกก็ต้องรีเกมไปวะมันยังสีเข่าเออ สร้างแม่มันบอนับบอนับ ถือว่าบอนับอันที่ได้มาเก้าสิบเก้ามันหน่อยเกินนะเดี๋ยวผมจะลบบวกลบคูณหารเลย นะฮะ นะดูนะครับว่ามันหมดกี่เพชรนะผมเพชรผมตอนแรกนะสองแสนเก้าหมื่นสี่ร้อยสิบสี่เพชรเนี่ยผมจดไว้แล้วลบสองแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบแปดเพชรเท่ากับหมดไปสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าที่บวกลบคูณหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เออสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้าเพชรว้าว ให้ตายเถอะ นั่นแหละ แต่ว่าได้ทั้งเสือได้ทั้งชุดนะได้ทั้งชุดแล้วก็ปืนเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งปืนก่อนก่อนแล้วก็เบิ่งชุดกันเลยมา ชุดอยู่ใส่ล่ะมันเข้าห้องแต่งโตหรือเปล่าวะเออเรามาดูชุดก่อนนะทุกคน นี่บ่ชุดนี่บ่ ชุดนี่บ่ อ๋อนี่นะชุดนะครับทุกคนเอ้า มันตรงปกบ่ล่ะ มันชุดผู้หญิงหรือชุดกระเทยล่ะเนี่ย ตกลงผู้ชายหรือกระเทยใส่วะเดี๋ยว มันก็เท่นะก็เท่ไปอีกแบบนะ โอ้โหให้ตายเถอะซาร่า นี่นะครับก็ถือว่าเทไปอีกแบบนะไปดู skin ปืนกันนะทุกคนมานะมันมีอะไรสวยงามขนาดไหนพี่น้องเบิ้งเอาเด้อใส่ละ เอามารับชม skin ปืนดูสิมันบวกอะไรขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยมันคือเพียงเติบเนี่ย เอ้าอันนี้คอยได้ตอนไหนวะ ว้าวว้าวโอ้ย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 ปวดเออขีดสนิมขีดสนิมอ้วนแล้วขีดสนิมออกแล้วนี่นะครับผมอัตราสองนะตัวนี้อัตราสองเจาะเกาะหนึ่งแล้วก็ลดความลด magazine เออลด magazine หนึ่งนะฮะประมาณนี้นะทุกคน เบิ่งเบิ่งผมอยากให้มันม่วงกว่านี้ผมอยากได้ม่วงแบบนี้เนี่ยม่วงแบบนี้แต่มันจางเกิน เออเดี๋ยวคนถือนะเวลาคนถือโอ้ไม่ไงนี่ถือคือเว้ย เข้ากันพอดีไล่ทำไทยนะครับเอาสวมใส่ก็แสดงในล็อบบี้ซะหน่อยครับนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมว้าว It's a help from again how สกินปืนงามขนาดวะ เอาเบิ่งอีกทีนะครับโอ้ยปลาซิวอ้าวทีนี้ นะโดดขึ้นมานะครับ พูดอะพูดอะโอ้ยพูดอะ สวยสวย ปลาซิวตัวนี้สวยเป็นไงพี่น้อง ประมาณมีครับผมหมดประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะครับนะฮะประมาณนี้ แหละ
Let's warm up.
กะ
Let's warm up.
เกียร์ไม่เกียร์ก็แล้วแต่นะครับผมอ่าก็ เกียร์นั่นแหละก็เกียร์นั่นแหละ สามพัน กว่าเพชรก็เกียร์เลยแหละ ถ้าตีมูลค่าเงินก็หมดประมาณ สามพัน เพชรก็หมดประมาณเจ็ด แปด เก้าร้อย พันหนึ่งครับผมพันหนึ่งหมดประมาณ หนึ่งพัน บาท
Let's warm up.
นะฮะ หนึ่งพัน บาทตีเป็น เงินไทยนะครับพันบาท
Let's warm up. Let's warm up.
โอ้เย่